น้ำท่วมสามคันนอกจากนี้เนี่ยกระแสน้ำยังทะลักไปยังห้องครัวนะคะ
ฮะ
แล้วก็มีภาพถ่ายจากบ้านพักริมถนนเลี่ยงเมืองที่ถูกน้ำท่วมนะคะจนมองแบบเขาบอกว่าคือน้ำท่วมเป็นเวิ้งแบบขนาดใหญ่เลยนะคะแล้วก็เขียนคำบรรยายว่าบ้านสสค่ะเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนทุกครอบครัวสู้ๆ
อืม อ่า
ขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะใน เฟซบุ๊ก ของดอกเตอร์พันศิริเนี่ยยังบอกด้วยบอกว่ามีคลองเป็นของตัวเองแล้วก็เขียนไว้ว่าสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ยี่สิบสี่
<laughs> เออ อ่า
บ้านพักท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมซึ่งปรากฏภาพนะคะลองเข้าไปดูใน เฟซบุ๊ก ได้จะเห็นภาพของคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมเนี่ยใส่เสื้อสีส้ม
ครับ
นุ่งขาสั้นอยู่หน้าบ้านแล้วหน้าบ้านก็ถูกน้ำท่วมเป็นคลองเลย
เออ
นี่คือภาพที่สะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นว่ากำลังเกิดขึ้นนะคะเป็นน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยนั่นเอง
ครับ ก็นี่แหละน้ำท่วมถ้าเกิดท่วมผู้หลักผู้ใหญ่บ้านผู้หลักผู้ใหญ่นะน้องเก๋เดี๋ยวต่อไปเนี่ยมันจะมีแผนในการที่จะป้องกันน้ำท่วมได้
ไม่แต่พรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีอ่ะจะลงพื้นที่ด้วยจะลงพื้นที่ที่จังหวัดสุโขทัยด้วยเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์น้ำท่วมสุโขทัยนะคะ
อื ม ครับ ฮะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ที่จังหวัดสุโขทัยกันสักนิดนึงนะครับกับผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะคุณวิรุฬ
ค่ะ
พรรณเทวีนะครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับคุณสวรรค์คุณสุดาครับ
โอ้ยปีนี้น้ำท่วมปกติหรือว่าท่วมมากกว่าหลายๆปีที่ผ่านมาท่านผู้ว่า
ค่ะ
เอ่อต้องเรียนอย่างนี้ครับปีที่แล้วเนี่ยเป็นน้ำท่วมจากน้ำยม
ครับ
ฝนตกเยอะแต่ปีนี้เป็นอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นน้ำจากร่องมรสุมแล้วก็น้ำจากฝนตกในพื้นที่ประกอบกับ น้ำป่าจากภูเขาเนี่ยไหลลงมาในด้านยมฝั่งขวา
อ๋อ
แล้วก็ประเด็นก็เกิดขึ้นก็คืออ่างเก็บน้ำที่เรามีในพื้นที่นะครับอย่างเช่นอ่างใหญ่ๆก็คืออ่างเก็บน้ำแม่มอกเนี่ย
ครับ
มีความจุหนึ่งร้อยสิบล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ย
ค่ะ
ก็มีปริมาณความจุเกินความจุ บางช่วงก็ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านลูกบาศก์เมตร
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
อ่างแม่ลำพันอ่างแม่กองค่ายบ้านท่าแอเนี่ยตอนนี้ทุกอ่างเนี่ย น้ำเกินความจุก็เลยทำให้น้ำเนี่ย ต้องเขาระบายออกมาล้นสปริงเวย์
อืม
อืมค่ะ
นะครับก็เลยบ่าท่วม ในอำเภอต่างๆไล่กันมานะครับ ตั้งแต่ทุ่งเสลี่ยม มาสวนโลกมาศรีสำโรงและอำเภอเมืองตอนนี้น้ำ มากองกันอยู่ที่ศรีสำโรงอำเภอเมืองนะครับที่ท่านนายกจะมาเยี่ยมพรุ่งนี้นะครับ
อ๋อ
ค่ะถือว่าเป็นถือว่าเป็นเขตเศรษฐกิจเลยใช่ไหมคะท่านผู้ว่าตรงจุดเนี้ยค่ะ
ก็ เอ่อผม เนี่ยตอนนี้ผมมาท่านรัฐมนตรียุติธรรมมาดูน้ำท่วมนะครับถามพี่น้องชาวบ้านเนี่ยเขาบอกเมื่อสามปี สามปีที่ผ่านมามันแล้งนะครับ ไม่มีน้ำตอนนี้น้ำมาเกินลด
อืม
แต่ผลดีก็คือถ้าน้ำลดเนี่ย มันจะมีน้ำอยู่ใน เลือกสวนไร่งานในบ่อในคลองที่ชาวบ้านเขาขุดไว้นะครับ
ครับ
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าจะเก็บไว้ใช้ในหน้าแล้งด้วย
ค่ะ
นะครับตอนนี้ ในพื้นที่เนี่ยต้องกราบเรียนอย่างนี้นะว่าปริมาณน้ำของด่านชลประทานเนี่ย ที่น้ำไหลครั้งนี้ที่ท่วมสุโขทัยเนี่ย จากอ่างต่างๆที่ไหลล้นมาเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านลูกบาศก์เมตรเป็นอย่างน้อย
ค่ะ
ในความระดับสามสิบเซนนะครับ แล้วก็การ ช่วยเหลือของจังหวัดก็คือให้ชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยผันน้ำลงน้ำยมนะครับ
อืม
อืม
น้ำน้ำที่ท่วมในตัวเมืองอะไรพวกนี้ แต่นี้ประเด็นมันเกิดขึ้นก็คือที่เราจะผันน้ำลงใน น้ำยมแล้วไปออก แม่ลำพันตรงไปบารกรรมโมเดลอะไรพวกนี้เนี่ย
ครับ
ประเด็นปัญหามันเกิดขึ้นก็คือปริมาณน้ำมันเท่ากัน
อืม
อ๋อ
ไม่มันไหลแล้วมีความอืด ในการไหลแทบจะไม่ไหลเท่าไหร่เพราะน้ำมันระ
ครับ
อ่าเหมือนเหมือนมันดันกันอย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็เลยไม่ไม่ไม่ไหลอ่า
ดับมันเท่ากัน มัน ครับ ครับ
อืม
ปกติปกติน้ำเราปล่อยลงไปแถวพิษโลกบางระกรรม อะไรพวกนี้เขาจะรับน้ำได้เยอะแต่ตอนนี้น้ำเขาก็ระบายไม่ออกเหมือนกัน
เอาแล้วอย่างนี้จะแก้ปัญหายังไงคะท่านผู้ว่า
อืม
ก็ก็เราใช้วิธีก็คือสูบลงน้ำยมน้ำยมนี่ยังรับได้อยู่ฮะ
ครับ
ก็คือก็สูบไปเติมน้ำยมกักเก็บไว้ในน้ำยมก่อน
อ๋อ อืม
ตอนนี้เราก็ต้องค่อยๆทยอยแล้วก็ถามพี่น้องชาวบ้านนะ ชาวบ้านเขาบอกว่าน้ำเดี๋ยวนี้ผมอยู่แถว ศรีสำโรงมาดูในพื้นที่ที่น้ำท่วมนะเขา
ค่ะ
ครับ
บอกใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งน้ำถึงจะลด
โอ้โห
อืม
นะครับเพราะน้ำตรงนี้มัน
แล้วระดับน้ำสูงไหมคะ
เออสูงสัก แต่แต่แล้วแต่ช่วงนะแต่ใน แต่ในที่ในสวนไร่นาเนี่ยเป็นที่รับน้ำก็สมเยอะอยู่นะครับ
อืม
โดยเฉลี่ยประมาณห้าสิบถึงเมตรหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อืม
นะครับตอนนี้ก็ดูเพราะเพราะเพราะต้องเรียนว่าในพื้นที่ลุ่มต่ำมันจะแบ่งอย่างเงี้ยบางที่ที่สุโขทัยกับที่สูง บางที่เป็นลุ่มต่ำนะฮะลุ่มต่ำก็พื้นที่เยอะหน่อยแต่น้ำตอนนี้เราก็พยายามแก้แก้ปัญหาอยู่นะครับว่าจะไงจะระบายน้ำให้มันเร็วที่สุด นะครับตอนนี้ก็ระดมชลประทานระดมทางชลประทานก็ส่งที่ดีมาดูแล้วฮะ
อืม
ว่าจะทำไงจะที่ระบายน้ำให้ออกไป จากพื้นที่ได้เร็วที่สุดแต่ขณะเดียวกันเนี่ย ก็ทาง ส่วนกลางที่เราคุยเนี่ยก็คือจะไม่กระทบข้างล่างด้วย ถ้าข้างล่างยังท่วมอยู่เราสูบน้ำไปเติม
อืม ครับ
ไปก็ไปซ้ำเติมเขาอะนะครับก็
ห้า
อืม
คงต้องแบ่งๆกันนั่นแหละตอนนี้ก็คุยกับพี่น้องนะ
เอ่อกำลังจะถามอยู่ว่าตอนนี้เนี่ยแสดงว่าพิษณุโลกนครสวรรค์อะไรเนี่ยก็ต้องเตรียมรับมือเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราก็ต้องรับมือน้ำมวลน้ำตรงนี้ที่ไปนะครับ
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ
เพราะปกติหน้าน้ำนี่เขาก็นั่นอยู่แล้วอย่างบางระกำโมเดลอะไรเนี่ยเพราะช่วงหน้าน้ำเนี่ยพี่น้องที่ทำนาทำไร่ทำสวนเนี่ยเขา เขาก็ทราบอยู่แล้วว่าว่ามันมีมวลน้ำที่จะเข้ามา
ค่ะ
ครับ
ที่จะส่งผลกระทบกับเขาแต่เราก็ไม่ได้ว่าจะไปนิ่งนอนใจนะก็พยายามแก้ไขเบื้องต้นก็ได้ขอถุงยังชีพจากสภากาชาดไทยนะครับ
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ถุง นะครับมาแจกในที่ศรีสำโรงนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านนายกจะนำถุงยังชีพมา หนึ่งพัน ถุง
อ๋อ
นะครับมาแจกแล้วท่านรัฐมนตรียุติธรรมก็นำถุงยังชีพไปห้าร้อยถุง
อืม ค่ะ
มาแจกพี่น้องนะครับแล้วก็ทางสาธารณสุขเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขก็นำยานะครับ ยาแก้ปวดหัวตัวร้อนยาแก้น้ำกัดเท้ามันเนี้ยพวกนั้นมา
ค่ะ
มาแจกชาวบ้านแล้วนี้ที่สำคัญเราระวังนั่นอีกอันหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องโควิด
อืม
เราก็ต้องรักษาระยะห่างต้องดูอันนี้ก็ยังไม่ทิ้งนะ
โอ้ ลำบากเลยค่ะ
ว่าอันนี้อันนี้ก็เป็นปัจจัยเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะเราก็ไม่อยากให้เป็นคลัสเตอร์มาจากสายน้ำว่าน้ำท่วมเลยโควิดระบาดมาเนี่ยมันก็มันก็จะลำบากอีก
อืม
ค่ะ
นะครับ
อย่างนี้เนี่ยระดับน้ำระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นขึ้นอีกไหมคะท่านผู้ว่าคะในพื้นที่ตอนนี้ฝนยังตกอยู่ไหมคะ
ก็ยังไง ก็ครับ ก็ก็สักพักฝนก็ตกนะถ้าตอนนี้เห็นอุตุเขาก็บอกนะครับ อิทธิพลของร่องมรสุมรวมกับด้านพายุ เกี่ยวหมู่อะไรพวกนี้นะฮะซึ่งตอนนั้นมันไม่ได้ส่งผลกับจังหวัดแต่ว่าเป็น
ครับ
พายุฝนมรสุมในพื้นที่กับฝนตกในพื้นที่เนี่ย ซึ่งถ้าไม่ตกก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าตกก็ธรรมดานะครับมันก็จะมี
อืม
มันก็จะมีน้ำเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับซึ่งตอนนี้เราก็ห่วงแต่นี้ก็มันก็คงห้ามไม่ได้
อืม
อืม
ครับ
เรื่องฝนตกนะฮะแต่เพียงอย่างเดียวคือเราก็ต้องพยายามดูแลแต่ยัง
อืม ค่ะ
ฮะ
ไม่ถึงกับขั้น ยังไม่ถึงกับขั้นต้องอพยพพี่น้อง
อ๋อครับ
อะไรพวกนี้นะครับแล้วขณะเดียวกันพรุ่งนี้เนี่ย ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะมาช่วยเหลือนะครับอย่างเช่นกรมปศุสัตว์เนี่ย ก็นำฟางมานะครับมาช่วยเหลือสัตว์ นะครับทางเกษตรก็นำเมล็ดพันธุ์มา แจกไว้ผู้ยากหลังน้ำลดนะครับ หน่วยงานกระทรวงต่างๆก็ออกมาช่วยเหลือเราประจำอยู่แล้วมารับ อย่างไฟฟ้าก็ออกมาดูรับแจ้งย้ายปลั๊กไฟฟ้าย้ายมิเตอร์ไฟฟ้านี่นะครับ แล้วก็หน่วยต่างๆอย่างยุติธรรมก็ออกมารับ เรื่องราวปัญหาร้องทุกข์อะไรพวกนี้นะครับทางปกครองเนี่ย มาทำบัตรประชาชนหรือทะเบียนบ้านสำหรับไปแจ้งหน่วยงานต่างๆสมมติบ้านเขาถูกน้ำท่วมเนี่ย
ค่ะ
มาติดต่อขอความช่วยเหลือเนี่ยต้องใช้สำเนาทะเบียนบ้านใช้บัตรประชาชนเนี่ย ก็กรมการปกครองก็ ออกมาให้บริการทำเลยแล้วก็เอาไปยื่นกับหน่วยที่ก็ต้องใช้สำเนาบัตรเลยเนี่ยนะครับเราก็พยายามที่จะให้พี่น้องเนี่ย
อืม
เดือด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 ร้อนน้อยที่สุดแล้วก็กลับสู่สภาพเดิมให้เร็วที่สุดครับ
อืมเอ๊ะท่านผู้ว่าน้ำที่มันเอ่อล้นขึ้นมาที่ท่วมหลายๆพื้นที่เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะท่านผู้ว่า
เริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้านะครับ
โอ
จากน้ำแม่มอกที่ล้นที่ล้นตลิ่ง
้ อ๋ออ๋อ
ที่จริง
อืม
ก็เป็นสิบวันแล้วเนาะ
เดิมเนี่ย ต้องเรียนท่านนะฮะ
ค่ะ
ช่วงแรกๆเนี่ยมันยังยังไม่กระทบเท่าไหร่พี่น้องชาวบ้านยังรับได้
ครับ ฮะ
เพราะเขาขาดน้ำมาแต่ตอนหลังเนี่ยน้ำมันมาเยอะทั้งฝนทั้งอะไรทั้งเนี้ย
อ๋อ
ก็แม่มอก จะเป็นตัวหลักจากเดิมผมเรียนท่านอย่างนี้ก่อนวันที่สิบห้าเนี่ย แม่มอกมีน้ำประมาณสี่สิบห้าสิบล้านลูกบาศก์เมตรเอง
ค่ะ
ครับ
แต่พอฝนลงมาเนี่ย ช่วงแค่ไม่กี่วันสิบห้าวันเนี่ยมีน้ำเข้ามาในแม่มอกไม่น้อยกว่าเจ็ดแปดสิบล้านลูกบาศก์เมตร
อืม
อืม
มันทำให้ปริมาณน้ำมันเยอะเพราะมันก็หมายว่า ถ้าน้ำที่มาจากแม่มอกจากที่อื่นมาเนี่ยที่เก็บน้ำนะฮะ ถ้าเขามีพื้นที่ว่างให้เก็บน้ำได้มันก็มันก็ไม่ไม่ท่วมลงมา
อืม
บังเอิญน้ำเนี่ยมันมากกว่าปกติ
อืม
ครับ
ค่ะ
มันมากกว่าปกติมันก็เลยกลายว่า น้ำมามันก็เลยภาชนะเก็บน้ำเป็นอ่างแล้วเนี่ยเก็บไม่ได้มันก็ต้องไหลลงมา
อ่า
ค่ะ
เอ๊ะภูภูมิศาสตร์ของสุโขทัยอ่ะท่านผู้ว่ามันมีเทือกเขาภูเขาอะไรล้อมรอบอยู่ด้วยเหรอฮะ
นะครับ ครับ มันมีตอนเหนือนะครับตอนเหนือ เป็นแนวเขาจะไปชนกับทั้งตากนะก็เป็นเขาหลวงนะครับ
อ๋อครับ
อืม
ครับ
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 เฮ้เฮ้
แล้วก็ที่ต้องเรียนอย่างนี้นะสุโขทัยเนี่ยถ้ามองจากซ้ายไปขวานะครับ
ค่ะ
ซ้ายจะเป็นที่สูงแล้วมันจะมันจะลาดเทไปทางขวามือ
อืม
มันจะมันจะเอียงลงไปนะมันเป็นที่ลุ่ม
อ๋อ
ตอนนี้ปีที่แล้วเนี่ยน้ำมันท่วมน้ำยม มันก็จะเป็นน้ำยมฝั่งซ้ายเนี่ยที่รับผลกระทบ
ค่ะ
แต่ปีนี้น้ำมันมาจากอ่างเก็บน้ำเป็นยมฝั่งขวา
ค่ะอ๋อ
ที่ได้รับผลกระทบนะครับ
ค่ะค่ะเอ๊ะนอกจากอ่างอ่างเก็บน้ำทั้งสองแห่งที่ล้นสปริงเวย์เห็นบอกว่าก็มีน้ำท่วมจากจากจังหวัดอื่นที่ไหลมารวมที่สุโขทัยด้วยเลยทำให้
ครับ อ๋อไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะคืออ่างแม่มอกเนี่ยเป็นอ่างอยู่ในเขตจังหวัดลำปางครับ
อ๋อ
อ๋อ
คือแม่มอกเนี่ยอยู่ในเขตลำปางแล้วก็แม่ลำพันก็อยู่ในเขตลำปาง
เออ
ถ้าปรากฏว่าฝนลำปางเยอะ มันก็เลยตัวอ่างอยู่ในลำปางแต่ว่าสุโขทัยได้ประโยชน์เป็นที่ใช้น้ำไม่
ครับ อืม
อืม
ไม่ไม่แล้วก็นี้ฝนทั้งลำปางทั้งสุโขทัยฝนก็ตกเยอะ นะครับ
อืม
อ๋อ
มันมันไม่ใช่น้ำจากจากอ่างตัวอื่นนะครับน้ำที่เราใช้อยู่ แต่ว่าบังเอิญที่เขาอยู่ในลำปาง
ครับ
นะครับแล้วก็ฝนเยอะก็เลยสะสม
อืม
อืม
นะครับแต่ว่าโดยโดยหลักเนี่ยผมว่าคุยกับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเขาก็บอกว่าโชคดีอ่ะถ้าหลัง
อืม
น้ำมันลดแล้วเนี่ยเขามีน้ำแล้วที่จะทุ่งอย่างสามารถเพาะปลูกได้
อ่า ครับ เพราะฉะนั้น
แต่เขาคาดหวังว่าหลังน้ำลดเนี่ยก็คงจะเพาะปลูกข้อที่พี่น้องเรา
ครับท่านลงพื้นที่นะฮะตอนนี้สัญญาณอาจจะเรียกว่าติดขัดนิดหน่อยเอ่อท่านผู้ว่านั้นแสดงว่าในเรื่องของน้ำเนี่ยถ้ามองในแง่ดีมันก็เป็นเรื่องดีนะเพียงแต่ว่าบริหารจัดการทำยังไงที่จะเก็บน้ำไว้ให้ได้นานแล้วก็ใช้ในหน้าแล้งได้เนาะ
อืม
ที่ ต้องเรียนตรงๆเนี่ยพี่น้องชาวบ้านเนี่ยอันนี้ก็อยู่กับพี่น้องชาวบ้าน
อ่ะสัญญาณไม่ค่อยดี
อ๋อตอนนี้สัญญาณไม่ค่อยดีแล้ว
แล้วเดี๋ยวแต่พอ
เอ่อท่านผู้ว่าครับตอนนี้สัญญาณมันฟังไม่สามารถจับใจความได้ยังไงเราขอขอบคุณท่านผู้ว่ากันแล้วกันนะครับเพราะว่าท่านลงพื้นที่อยู่
ฟังไม่ค่อยชัดเลย
นะขอบพระคุณมากครับ
อ่า
อ่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะครับคุณวิรุณพันธวีใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้ท่านไปอ่าเรียกว่าดูความเดือดร้อนของชาวบ้านร่วมกับคุณสมศักดิ์เทพสุทินด้วย
ค่ะ กำลังลงพื้นที่อยู่พอดีเลย ใช่ค่ะก็คือได้รับความเดือดร้อนทั้งตัวเองแล้วก็คนที่อยู่ในพื้นที่ด้วยอะนะคะ
นะฮะ ใช่ใช่ อ่าแต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยนายกท่านก็มีกำหนดการแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะลงพื้นที่แล้วก็คงจะไปคุยเรื่องงานอะไรต่างๆทุกๆเรื่อง กับคุณสมศักดิ์ด้วย
อ่า แล้วก็เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะไปลงพื้นที่เพื่อที่จะไปดูเรื่องของพื้นที่รับน้ำแก้มลิงบริเวณแม่น้ำยมฝั่งซ้ายด้วยนะคะแล้วก็นายกเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ไป
อ่า
พบปะประชาชนนะคะแล้วก็มอบปัจจัยทางการเกษตรให้แก่ผู้แทนเกษตรในพื้นที่ด้วยภาพรวมตอนนี้นะคะของจังหวัดสุโขทัยก็ได้รับผลกระทบน้ำท่วมครั้งนี้เนี่ยในเก้าอำเภอค่ะห้าสิบหกตำบลสองร้อยแปดสิบแปดหมู่บ้านพื้นที่ทางการเกษตรนะคะเสียหายนะคะเป็นแสนไร่เลยทีเดียว
ครับ อืม ครับ
หนึ่งแสนหกห หมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่ค่ะ
ครับ
ก็เอ่อตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าก็ได้รับความเดือดร้อนนะคะ แต่ว่าอ่ะทางผู้ว่าก็ก็ยืนยันแล้วว่าเดี๋ยวคงจะต้องคือการระบายน้ำมันค่อนข้างยากเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่ฟังเรื่องของปัญหาอุปสรรคก็คือมันมันมีน้ำดันกันอยู่
อืม
เพราะว่าน้ำมันเสมอกัน
ครับ ฮะ
เออก็ต้องใช้เวลาในการระบายนี่เดือนหนึ่งเลยนะ
ครับนะฮะ
ฟังซุ้มเสียงเมื่อสักครู่
อ่าก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวสุโขทัยก่อนก็แล้วกันเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกแหละ
ค่ะ
ในช่วงของการที่น้ำท่วม สองสาม วันแรกเนี่ย ชาวบ้านเกษตรกรก็ดีใจ เพราะว่าจะได้มีน้ำสำรองไว้ใช้แต่คราวนี้พอมันมาหลายๆวันเข้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โห มันก็เริ่มที่จะเป็นทุกข์เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ย ก็คงจะต้องหาวิธีทำอย่างไรที่จะเก็บน้ำเหล่านี้เนี่ย
อืม
ให้อยู่กับพื้นที่เกษตรกรให้นานที่สุด และสามารถที่จะนำไปใช้ในช่วงหน้าแล้งได้
ค่ะ
อ่า
ไม่ใช่แค่จังหวัดสุโขทัยอย่างเดียวนะคะ จากเรื่องของน้ำเนี่ยเราต้องติดตามสถานการณ์ในหลายจังหวัดเหมือนกันนะคะ อย่างอย่างลุ่มน้ำเจ้าพระยาก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะคะ ก็มีการพูดถึงเรื่องของสถานการณ์น้ำนะคะ โดยภาพรวมเนี่ยก็คือจะต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ทั่วประเทศ โดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่นอกคันกั้นน้ำนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่าล่าสุดเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มการปรับการระบายน้ำเพิ่มเป็น สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วนะคะ
ครับ
ฉะนั้นเองก็จะทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นอีกถึง หนึ่ง เมตรนะคะ ฉะนั้นเองเนี่ยต้องระมัดระวังโดยเฉพาะคนที่อยู่นอกคันกั้นน้ำนะคะ น้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาจะสูงขึ้นอีก หนึ่ง เมตร
อืม ครับ อ่ะ เมื่อวานนี้นะน้องเก๋ ยี่สิบสี่ กันยายนนะ เป็นวันประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเราก็คือวันมหิดล
ค่ะ
นะ เป็นวันครบรอบที่ อ่า สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกนะครับ ท่านสิ้นพระชนม์เมื่อประมาณปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ตรงกับวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ ท่านทรงเป็นบิดาการแพทย์ของประเทศไทย เพราะว่าสมัยที่ท่าน อ่าทรงงานตอนนั้นท่านไปจบโรงเรียนเกี่ยวกับด้านทหารที่ประเทศอังกฤษแล้วก็เยอรมัน แล้วก็ตอนหลังเนี่ยท่านก็ไปศึกษา
ค่ะ
อ่าเรียนรู้งานเพิ่มเติมด้านการแพทย์ที่สหรัฐอเมริกา
ค่ะ
แล้วก็กลับมาในการที่จะตั้งหน่วยแพทย์อะไรต่างๆขึ้นมาในประเทศไทย อ่าก็ได้รับสมญานามว่าเป็นพระบิดาแห่งการแพทย์ไทย
ค่ะ
นะ เป็นการระลึกถึงพระองค์ พระองค์เนี่ยเป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่ห้านะ
ค่ะ
ลำดับที่หกสิบเก้า และพระนามเดิมท่านเนี่ยก็จะมีคำว่าสงขลาอยู่ด้วยสงขลานครินทร์
ค่ะ
เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ เอ่อรำลึกถึงพระองค์ท่านเนี่ยก็คือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่า อยู่ที่ภาคใต้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันไว้นะฮะ
อืม
อืม
แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวันดีเดย์ที่มีการระดมฉีดวัคซีนนะคะ ก็เรียกได้ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยฉีดทะลุ หนึ่ง ล้านโดสด้วยกันนะคะ
โอ้โหมากที่สุดในประวัติศาสตร์
คือ คือตั้งเป้าเอาไว้นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยมีการสรุปภาพรวมเรื่องของการฉีดวัคซีนทั้งหมดทั่วประเทศด้วยนะคะ
ครับ
โดยทางคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็พูดนะคะบอกว่าหลังจากเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยได้ฉีดวัคซีนเนื่องในวันมหิดลเนี่ยก็ได้มากถึง หนึ่งจุดสาม ล้านโดสด้วยกันครอบคลุมทุกเข็มแล้วก็เป็นวันแรกด้วยนะคะที่เริ่มให้มีการฉีด booster dose เข็มที่สามให้แก่ประชาชนนะคะสำหรับคนที่ได้รับซิโนแวคครบเมื่อเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมจากนี้ไปเนี่ยก็ขอเชิญชวนประชาชนที่ฉีดวัคซีนซิโนแวคครบสองเข็มเข้ารับเข็มที่สามนะคะ คุณอนุทินบอกว่าภาพรวมในสิ้นปีหกสี่ประเทศไทยจะมีวัคซีนทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านโดสแล้วก็ในเดือนตุลาคมเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเร่งฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมทุกกลุ่มประชากรนะคะเพื่อให้คนไทยเนี่ยได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกตินะคะ แล้วก็ทางด้านนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตนะคะปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เรื่องของการฉีดวัคซีนของไทยเนี่ยตอนนี้เดินทางมาเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเรากำลังจะพูดถึงกันในอนาคตข้างหน้าเรื่องของการเปิดเมืองเปิดประเทศนะคะ ก็บอกว่า ไทยเนี่ยถือว่ามาครึ่งทางละเพราะว่ามียอดรวมฉีดวัคซีนสะสมห้าสิบล้านโดสค่ะเข็มที่หนึ่งนะคะครอบคลุมประชากรราว สี่สิบสี่จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เฉพาะกลุ่มสูงอายุแล้วก็เจ็ดโรคเรื้อรังนะคะครอบคลุม ห้าสิบเจ็ดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป้าหมายหลักเนี่ยจะต้องฉีดวัคซีนป้องกันโควิดกลุ่มประชากรห้าสิบล้านคนขณะที่อธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะ ก็บอกว่า ในเดือนกันยายนเนี่ยเดี๋ยวจะมียอดวัคซีนเนี่ยเข้าไทยอีก สิบห้าจุดเจ็ด ล้านโดสค่ะไม่นับรวมวัคซีนทางเลือกอะไรต่างๆนะคะซึ่งหากนับซิโนฟาร์มด้วยก็จะมีวัคซีนราวสามสิบล้านโดสค่ะก็คาดการณ์กันว่าจะทำให้ยอดวัคซีนในประเทศเนี่ยสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดส่วนเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมเดี๋ยวจะมีวัคซีนเข้ามาอีกค่ะเดือนละ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ล้านโดส ก็จะไล่ไทม์ไลน์ไปแบบนี้เลยนะคะ ตุลานะคะตุลาเนี่ยเขาบอกว่า เรื่องของพอสิ้นเดือนกันยาเนี่ยเข็มที่หนึ่งเนี่ยเราจะสามารถฉีดครอบคลุมประชากรอย่างน้อย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข็มที่สองเนี่ยจะมีสัดส่วนอยู่ที่
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พอเดือนตุลาเข็มที่หนึ่งเนี่ยจะครอบคลุมประชากร ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เข็มที่สองครอบคลุม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเดือนพฤศจิกายนเข็มที่หนึ่งจะครอบคลุมประชากร ห้าสิบ ล้านคนคิดเป็น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เข็มที่สองครอบคลุม หกสิบเปอร์เซ็นต์ และภายในเดือนธันวาคมเข็มที่หนึ่งจะครอบคลุมประชากร หกสิบ ล้านคนหรือคิดเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข็มที่สองมีสัดส่วน เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่คือไทม์ไลน์นะคะที่จะฉีดวัคซีนเพื่อให้ครอบคลุมแล้วก็ให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่แล้วก็สามารถที่จะเดินหน้าทางเศรษฐกิจแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติได้
นั่นแสดงว่าสิ้นปีนี้ยังไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอ
ยังค่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นแบบนี้จากการแถลงเนี่ยก็จะเข็มที่สองจะมีสัดส่วนอยู่ที่ เจ็ด สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ในเดือนธันวาคม
นั่นแสดงว่าปีใหม่นี้นะฮะคนที่ยังไม่ได้ฉีดเข็มหนึ่งก็อาจจะต้องรอคิวก่อน
แต่ว่า ค่ะ
ส่วนคนที่บูสต์เข็มสามไปแล้วเนี่ยก็อีกหลายรายที่จะได้ไป
ค่ะแต่ว่าถ้าครบสองเข็มเป็นไปตามเรื่องของการเปิดเมืองเปิดประเทศเนี่ยก็คือปัจต้องมีเงื่อนไขก็คือครบสองเข็มอยู่ที่
ครับ อ่า
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นถ้า
อ่า
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บนะฮะเงื่อนไขในเรื่องของการที่จะเดินหน้าทางเศรษฐกิจต่างๆ
ค่ะ
ก็น่าที่จะได้เห็นแสงสว่างมากขึ้น
ค่ะ
นะว่าธุรกิจอะไรที่จะเดินไปข้างหน้าได้บ้างนะครับอ่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่นะคุณผู้ฟังไปเกาะติดข่าวกันก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาสนทนาธรรมกับพระพยอมครับ
ค่ะ
ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว News Update ช่วงแชร์เล่าข่าวเด็ด